เมื่อพอเธอมีดกรีดยาง ลุยสวนยางหัวเช้า แม่รีดยางส่งเรา ทั้งหนักเบาต้องทน
กว่าจะมาถึงจุดที่มีชื่อเสียง มีงานและเพลงดัง แถมตอนนี้ยังมีธุรกิจของตัวเองด้วย กระทั่งสร้างบ้านให้คุณแม่ได้สำเร็จ เส้นทางของนุ้ย สุวีณา ก่อนหน้านี้ระหกระเหินมาไม่น้อยครับ นับตั้งแต่เด็กที่ต้องตามคุณแม่รับจ้างกรีดยาง เดินทางไปในหลายจังหวัดภาคใต้ ซึ่งตอนนั้นชอบร้องเพลง แต่แทบไม่รู้ว่าตัวเองมีพรสวรรค์ หากด้วยหวังแค่เพียงว่าอยากมีรายได้ช่วยครอบครัว จึงเลือกมาเส้นทางสายนี้
ทุ่มใจ
เมื่อตอนเด็กๆเราก็จะจำความได้ว่าแม่ก็กรีดยางไปร้องเพลงไปเราก็เดินตามหลังแม่ตอนนั้นเรา5 ขวบแต่เราเป็นคนจำ ชีวิตตอนวัยเด็กได้ดีมากเพราะยากจนแต่ว่ามันมีความสุขอ่ะมันอยู่กับธรรมชาติเห็นแม่น้ำลำคลองแต่เหมือนจะลำบากแต่ก็ มันไม่รู้เป็นยังไงมันก็มีความสุข
เด็กๆเราไม่ได้คิดอะไรมากด้วยอะเนาะได้เล่นได้กินอย่างนี้ใช่ไหมพี่นุ้ยค่ะ
ใช่ค่ะมันก็จำได้ ใช่ค่ะก็คือ จริงๆอ่ะเมื่อก่อนมันก็มีบ้านนะคะช่วงก่อนอายุ13เนี่ยมันจะมีบ้านอยู่แต่ว่าด้วย เรียกว่าที่บ้านเกิดมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจก็ขายหมดทุกอย่างแล้วก็มาเล่ร่อนไปอยู่จังหวัดโน้นทีจังหวัดนี้ทีแม่กรีดยางตรงไหนก็จะพวกเราก็จะไปอาศัยอยู่ในขนำเท่าจำความได้นี่ก็คือรับจ้างกรีดยางตั้งแต่เด็กจนนุ้ยโตจนนุ้ยได้เป็นนักร้อง พอนุ้ยได้เป็นนักร้องถึงจะ ได้มีบ้านเป็นของตัวเองในวันที่นุ้ยประสบความสำเร็จเรื่องด้านร้องเพลงแล้ว
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา โมนกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา
ชีวิตของนุ้ย สุวีณามีพลิกผันเยอะ ทั้งตอนเข้าวงการค่ายเพลงเรียกตัวไป จนถึงตอนที่ต้องหนีตายเพราะเกือบถูกล่วงละเมิด confirm ว่าสาวใต้ใจแกร่งแถมสู้ชีวิตแบบสุดๆ ในสารพันลั่นทุ่งบางเขน วันนี้บ่าย 3 โมงตรง
จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา คืนมันว่า ให้อา